สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง A LO TEST นะครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึง การฉ้อโกงนะครับ เรื่องราวของการฉ้อโกงนะครับ เหตุผลที่ผมหยิบยกเรื่องนี้ขึ้นมาพูดนะครับ เพราะว่า ทุกวันนี้นะครับเราจะได้ยินข่าวเรื่องของการฉ้อโกงมากมายนะครับ บ่อยครั้งนะครับนะ แทบจะว่าเป็นรายวันเลยก็ว่าได้นะครับ แต่ในขณะเดียวกันก็ยังมีคนถูกโกงนะครับนะ ในรูปแบบต่างๆนะครับ มากมายเหมือนกันนะวันนี้เราจะมาพูดถึงโทษนะครับ และความหมายของคำว่าการฉ้อโกงนะครับ หมายถึงอะไรครับ หมายถึงการหลอกลวงนะครับ ปิดบังซ่อนเร้นนะครับนะการบิดเบือนข้อมูลนะครับ ทำให้ผู้อื่นเนี่ยเข้าใจผิดนะครับ หลงผิดนะครับนะ แล้วก็ไปหลอกเอาทรัพย์สินของผู้อื่นนะมาเป็นของตัวเองนะครับ เขาเรียกว่าการฉ้อโกงนะครับนะ ก็คือการหลอกลวงเอาทรัพย์สินของผู้อื่นนะครับ โดยการปิดบังซ่อนเร้นข้อมูลนะครับนะบิดเบือนนะครับนะทำให้ผู้อื่นหลงผิดนะครับนะแล้วก็เอาทรัพย์สินของเขามานะครับ ทีนี้นะครับนะตาม ภาษากฎหมายเนี่ยนะมันก็มีหลายมาตราหลายสเต็ปนะครับ แต่ผมจะมา แยกย่อยให้เพื่อนๆได้ฟังแบบง่ายๆนะครับ ผมแยกออกเป็นสองอย่างแล้วกันนะครับ นั่นก็คือการฉ้อโกงทั่วไป การฉ้อโกงทั่วไปนะครับสำหรับ ข้อที่หนึ่งเนี่ยนะครับ ก็คือการฉ้อโกงระหว่างบุคคลต่อบุคคลนะครับนะอย่างเช่นนายกโกงนายขออย่างนี้นะครับนะ การฉ้อโกงประเภทนี้ก็จะเป็นแบบ ไม่ได้มีองค์ประกอบมากมายนะครับ เป็นการ โกงระหว่างบุคคลที่หนึ่งกับบุคคลที่สองนะครับ โทษนะครับ นะใน คดีอาญาเนี่ยนะครับนะฉ้อโกงเนี่ย โทษสามปีนะครับจำ คุกนะครับสามปี นะครับปรับเป็นเงิน หกพัน บาทนะครับส่วนโทษเนี่ยจะสามปีเต็มหรือสองปีหรือปีครึ่งหรือหกเดือนเจ็ดเดือนเนี่ยก็แล้วแต่ดุลพินิจของศาลนะครับนะขึ้นอยู่กับองค์ประกอบขึ้นอยู่กับมูลค่าความเสียหายนะครับ นี่ก็คือการฉ้อโกงอย่างที่หนึ่งนะครับอย่างที่สองก็คือการฉ้อโกงประชาชนนะครับซึ่งเราจะได้ยินบ่อยมากนะครับนะการฉ้อโกงประชาชนก็ได้แต่การเล่นแชร์ นะครับนะการออมเงินออมทองนะครับนะการขายเครือ ขายสินค้านะครับโดยสร้างเครือข่ายขึ้นมานะครับหลอกลวงให้คนมาสมัครเครือข่ายนะครับนำสินค้าไปขายนะครับ นะโดย มีแม่ข่ายนะมีทีมงานนะหลอกขายกันเป็นทอดๆนะครับนะ นี่ก็จะเข้าข่ายฉ้อโกงประชาชนนะครับนะแต่องค์ประกอบหลักๆเลยต้องมีผู้เสียหายมากกว่าสิบคนนะครับ นะผู้เสียหายต้องสิบคนขึ้นไปนะครับนะมันก็จะเข้าข่ายฉ้อโกงประชาชนนะครับ โทษของฉ้อโกงประชาชนเนี่ยนะครับจริงๆแล้วนะครับใช้คำว่าจริงๆแล้วนะโทษสูงสุดมันคือห้าสิบปีนะครับ การที่จำเลยนะครับจะได้รับโทษห้าสิบปีนะครับมันมีองค์ประกอบอีกมากมายนะครับ เพราะว่า เขาไม่ได้ตัดสินรวมกันนะครับสมมุติว่าไปโกงคนมาร้อยคนเนี่ยเขาไม่ได้เอาคนร้อยคนมูลค่าเสียหายของคนร้อยคนเนี่ยมาตัดสินคดีนะครับนะเขาแยกย่อยนะครับหนึ่งคนก็หนึ่งคดีหนึ่งกระทงนะครับต่างกรรมต่างวาระกันนะครับ ดังนั้นร้อยคนเนี่ยมันก็จะกลายเป็นร้อยคดีนะครับมันจะกลายเป็นร้อยคดี เมื่อร้อยคนกลายเป็นร้อยคดีนะครับในในการตัดสินเนี่ยนะครับเขาก็จะตัดสินในแต่ละคดี นะครับในแต่ละคดี นะอย่างเช่น คดีที่หนึ่งนะครับฉ้อโกงนะผู้เสียหายที่หนึ่งนะตัดสินมาสองปีผู้เสียหายที่สองตัดสินมาสามปีสี่ปีห้าปีก็ว่ากันไปนะครับนะ แล้วแต่นะครับนะ องค์ประกอบของคดีนะครับอาจจะมีการปลอมแปลงเอกสารอาจจะมีเรื่องของการขู่บังคับอาจจะมีเรื่องของการใช้ สื่อนะครับนะหลอกลวงนะครับนำข้อความอันเป็นเท็จนะเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์อะไรก็ว่ากันไปนะครับนะโทษก็จะมากน้อยแตกต่างกันไปนะครับนะ ทีนี้การที่จะทำให้จำเลยเนี่ยนะครับได้รับโทษห้าสิบปีเนี่ยนะครับ โทษในการตัดสินแต่ละคดีเนี่ยต้องสูงกว่า จำคุกสิบปีนะครับนะ พูดง่ายๆก็คือว่านะครับเวลาศาลตัดสินเนี่ยต้องตัดสินจำคุกมากกว่าสิบปีนะครับนะมันถึงจะทำให้จำเลยได้รับโทษสูงสุดห้าสิบปี นะครับแต่ถ้าตัดสินไม่ถึงสิบปีนะครับนะ จำเลยนะครับก็จะ ได้รับโทษสูงสุดแค่ยี่สิบปีนะซึ่งเป็น สิ่งที่เราได้ยินบ่อยนะครับนะ นะศาลตัดสินนะ จำ คุกจำเลยนะเป็นเวลา สองพัน ปีเป็นเวลา หนึ่งหมื่น ปีนะครับแต่นะครับ กฎหมายเนี่ยนะครับให้จำคุกนะจำเลยนะครับในข้อหาฉ้อโกงได้สูงสุดที่ยี่สิบปีนะครับนะเราจะได้ยินแบบนี้บ่อยมากนะครับนะกฎหมายฉ้อโกงเนี่ยนะครับส่วนมากก็จะบังคับกันที่ยี่สิบปีนะครับส่วนใหญ่เกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทีนี้นะครับการจำคุกยี่สิบปีเนี่ยนะครับหลายคนเนี่ย ก็จะถูกปล่อยมาก่อนนะครับก่อนยี่สิบปีนะครับนะ อาจจะห้าปีหกปีอาจจะเจ็ดปีแปดปีก็แล้วแต่นะครับ ถามว่าคดีฉ้อโกงเนี่ยนะครับมันเข้าข่ายไม่ได้รับการอภัยโทษนะครับนะมันเข้าข่ายไม่ได้รับการอภัยโทษนะครับเป็นคดีต้องห้ามนะครับ คดียาเสพติดนะครับหรือว่าคดี ทางเพศนะครับคดีฉ้อโกงประชาชนเนี่ยนะครับ คดีพวกนี้ไม่เข้าข่ายที่จะได้รับการอภัยโทษแต่ทำไมคนที่ต้องคดีเหล่านี้ถึง ได้ออกมาก่อนเวลาถึงได้รับอภัยโทษนะครับเพราะว่ามันก็มีข้อบังคับของกรมราชทัณฑ์หรือว่าของเรือนจำเนี่ยนะครับ นะว่าด้วยเรื่องของการได้รับการอภัยโทษนะครับ หลักเกณฑ์มันจะมีอยู่ว่านะครับใครก็แล้วแต่นะครับที่จำคุกมามากกว่าหนึ่งในสามของโทษเนี่ยนะครับ ก็จะได้รับการอภัยโทษนะครับนะถึงจะเป็นคดีต้องห้ามนะครับแต่ ถ้าเป็น จำคุกมามากกว่าหนึ่งในสามเนี่ยมันจะได้รับการอภัยโทษโดยอัตโนมัติเลยนะครับนะ สมมุติโทษตัดมายี่สิบปีนะครับนะฉ้อโกงประชาชนนะครับนะ ตัดมาสูงสุดเลยคือยี่สิบปีเต็มนะครับนะ ตัดจำคุกไปแล้วเจ็ดปีนะครับมากกว่าหนึ่งในสามนะสมมุติมีอภัยโทษมานะครับนะเป็นนักโทษชั้นเยี่ยมแน่นอนติดคุกมาเจ็ดปีแล้วนะครับนะเพราะว่าชั้นเนี่ยเขาปรับนะทุกๆหกเดือนนะครับ นะ ใช้เวลาสามปีเนี่ยจากนักโทษชั้นเลวจะกลายเป็นชั้นเยี่ยมนะครับถ้าหากไม่ทำผิดกฎเรือนจำทีนี้นะครับเมื่อกลายเป็นนักโทษชั้นเยี่ยมเนี่ยส่วนมากชั้นเยี่ยมเนี่ยก็จะได้รับการลดโทษนะครับหนึ่งในสองพูดง่ายๆคือโทษยี่สิบปีก็จะเหลือสิบปี นะครับอภัยครั้งแรกเหลือสิบปีอภัยครั้งที่สองจากสิบปีเหลือห้าปี คุณติดมาแล้วเจ็ดปีแปดปีดังนั้นคุณก็จะถูกปล่อยตัวนะครับมันก็เลยกลายเป็นว่านะครับศาลพิจารณาลงโทษจำเลยนะครับเป็นเวลาหมื่นปีนะครับโทษโทษสูงสุดที่จำเลยจะได้รับก็คือยี่สิบปีติดคุกจริงๆ หกเจ็ด ปีนะครับมันก็เลยมีคนที่กล้าที่จะเสี่ยงนะครับนะเพราะว่ามูลค่าความเสียหายในแต่ละครั้งเนี่ยเป็นหลักร้อยล้านนะครับสิบล้านยี่สิบล้านนะครับบางคนอายุน้อยๆนะครับสิบสี่ปีสิบห้าปีนะครับนะโดนคดีฉ้อโกงนะครับนะได้ลูกเยาวชนไปอีกนะครับนะ ได้ลูกเยาวชนนะครับนะเป็นเยาวชนนะครับก็ได้จะได้รับการลดโทษไปอีกนะครับ นะแทนที่จะติดยี่สิบปีนะครับกลายเป็นว่า เป็นเยาวชนนะครับลดโทษมาเหลือสิบปีสิบห้าปีนะครับนะ ไปติดอยู่สถานพินิจนะครับนะบ้านปานีนะครับบ้านของเยาวชน หญิงนะครับไม่กี่ปีนะครับก็ออกมานะครับ ไม่ถึง สี่ห้า ปีออกมานะครับนะแต่มูลค่าความเสียหาย ยี่สิบสามสิบ ล้านนะครับทีนี้ถามว่า ยี่สิบสามสิบ ล้านเนี่ยมันสามารถตามสืบได้ไหมมันตามสืบได้ครับแต่ผมบอกเลยว่ามันไม่ทั้งหมดหรอกครับ นะผมเคยคุยกับคนที่ นะครับนะ โดนคดีแบบนี้มานะครับนะเขาก็มีการเล่นแร่แปรธาตุนะครับนะเบิกเงินสดมาเอาเงินสดไปซื้อทองไว้อย่างเงี้ยนะครับคุณจะไปตามสืบยังไงนะครับนะเป็นทองแท่งอย่างนี้ฝากญาติไว้อย่างนี้นะครับ นะดังนั้นนะครับนะส่วนหนึ่งมันก็ถูกแปรสภาพนะครับเป็นทรัพย์สินอย่างอื่นให้กับคนอื่นครอบครองนะครับ เวลาออกมาจากเรือนจำเนี่ยบางคนก็ใช้ชีวิตสุขสบายเลยนะครับนะ สำหรับการฉ้อโกงประชาชนนะครับนะ มันมีมากมายนะครับนะ สิ่งที่เขาใช้หลอกล่อนั่นก็คือความ อยากนะครับอยากมีอยากได้อยากเด่นนะครับความโลภของเรานี่แหละนะครับนะ ใช้เป็นหลักเกณฑ์นะครับนะเพื่อหลอกล่อ ถามว่าบางคนเนี่ยรู้ไหมว่าโกงครับรู้นะครับนะบางคนรู้ดีด้วยนะครับรู้ดีรู้ละเอียดเลยนะครับแต่ นะครับมันมีคำอยู่คำหนึ่งนะครับนะเข้าก่อนออกก่อนรวยก่อนนะครับเข้าทีหลังออกทีหลัง เจ๊งนะครับจ่ายรอบวงนะครับนะหัวรวยท้ายเกลือนะครับนะคำพูดเหล่านี้นะครับ คนเหล่านี้จะเข้าใจดีนะครับคนที่รู้มากเนี่ยนะหรือว่ารู้ละเอียดเนี่ยจะเข้าใจนะครับเวลามีบ้านไหนก็แล้วแต่ที่เขาตั้งขึ้นมาใหม่ปุ๊บคนเหล่านี้จะรีบเข้าไปนะครับเพื่อจะเป็นหัวนะครับ นะบ้านแต่ละบ้านเนี่ยก่อนที่มันจะระเบิดตัวลงหรือว่าก่อนที่มันจะพังลงเนี่ยนะมันจะใช้เวลาสักระยะหนึ่งนะครับ มันจะพังลงก็ต่อเมื่อไม่มีสมาชิกใหม่เข้ามาออมไม่มีสมาชิกใหม่เข้ามา สมัครนะครับไม่มีสมาชิกใหม่หรือว่าไม่มีเงินทุนก้อนใหม่เข้ามานะครับเพราะว่าหลักการง่ายๆครับคือเอาเงินใหม่มาจ่ายเงินเก่า นี่คือหลักการของการโกงเลยครับไม่ว่าจะเป็นรูปแบบแชร์รูปแบบการออมเงินออมทองอะไรก็แล้วแต่นะครับนะถามว่ามันจะพังได้เมื่อไหร่มันจะพังต่อเมื่อไม่มีคนใหม่เข้ามาไม่มีเงินก้อนใหม่เข้ามานะครับ คนที่อยู่ในวงการนี้บางคนนะครับนะโดนโกงมาไม่รู้เท่าไหร่นะครับแต่เขาก็ยังเลือกที่จะอยู่ในวงการนี้นะครับนะบ้านไหนเปิดใหม่ปุ๊บเขารีบเข้าไปเลยนะครับนะเพื่อจะให้ตัวเองเนี่ยเป็นต้นนะครับนะเป็นต้นน้ำนะเป็นคนหัวนะครับนะ คนที่ เจ๊งคนที่ขาดทุนคนที่โดนโกงจริงๆส่วนมากจะเป็นคนท้ายๆนะครับคนหัวหัวเนี่ย นะครับคนที่อยู่อันดับต้นๆเนี่ยส่วนมากก็จะได้ทุนคืนแล้วนะครับนะอย่างเช่นนะครับออมพันหนึ่งเนี่ยนะครับนะปันผลห้าร้อยต่อเดือนนะครับ คุณออมแค่สองเดือนเนี่ยคุณก็ได้ทุนคืนแล้วนะบางบ้านอยู่เป็นครึ่งปีนะครับอยู่เป็นปีหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับนะมันก็ได้ทั้งต้นทั้งดอกจนหลายเท่าแล้วนะครับนะ ดังนั้นคนบางคนรู้นะครับแต่เลือกที่จะเสี่ยงนะครับ เพราะคิดว่าตัวเองเป็นหัวเพราะคิดว่าตัวเองเป็นกลุ่มแรกๆที่ไป อยู่ในเท้าแชร์หรือว่าอยู่ในบ้านออมทองนะครับแต่คนที่จะรู้ดีที่สุดนั่นก็คืออะไรครับตัวเท้าแชร์เองตัวแม่ทีมเองนะครับนะหรือตัวเจ้าของบ้านเองเท่านั้นที่จะรู้นะครับว่าเฮ้ยสถานการณ์ตอนการเงินตอนนี้เป็นยังไงนะครับใครเข้ามาในลำดับที่เท่าไหร่นะครับแบกไหวที่เท่าไหร่นะครับนะตัวเจ้าของบ้านเนี่ยจะรู้นะครับนะตัวแม่ทีมจะรู้นะครับ สุดท้ายพอมันพังลงเนี่ยคนที่อยู่ท้ายๆก็จะพังนะครับนี่ก็คือระบบของมันเลยนะครับอาศัยความโลภนะครับคนที่อยากเสี่ยงเพราะว่าอะไรครับเพราะว่าคิดว่าตัวเองเนี่ยเป็นอันดับต้นๆเป็นมือแรกๆนะครับนะก็เลยอยากที่จะเสี่ยงดูเพราะว่าถ้า มันยืนอยู่ได้สักระยะหนึ่งนะครับมันก็ถึงจุดคุ้มทุนนะครับ ดังนั้น คนเหล่านี้หรือวงการนี้มันก็ยังจะอยู่คู่กับคนไทยไปอีกนานแสนนานครับตราบใดที่ยังมีความโลภตราบใดที่ยังมีคนกล้าเสี่ยงนะครับ สำหรับคนที่ฟังคลิปนี้นะครับผมก็อยากฝากเป็นอุทาหรณ์นะครับว่า นะครับ ถ้าหากเรามีความอยากเนี่ยมันเป็นปกติของมนุษย์นะครับเป็นปกติของคนเราเลยแหละนะครับผมเองก็อยากนะครับอยากมีอยากดีอยากเด่นอยากได้นะแต่ถามว่าเราต้องอยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงครับนะไม่มีอะไรที่มันโอเวอร์ นะครับจนเกินไปนะครับนะ ฝากพันหนึ่งได้กลับมาคืนในเดือนหนึ่งห้าร้อยเดือนที่สองได้อีกห้าร้อยเดือนที่สามได้อีกห้าร้อยมันเป็นไปไม่ได้นะครับมันไม่มีธุรกิจไหนที่ได้ให้ผลกำไรมากขนาดนั้นนะครับเรา เราแค่มองบนพื้นฐานของความเป็นจริงปุ๊บนะครับเราก็จะไม่ถูกหลอกนะครับ คลิปนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆไว้ด้วยนะครับนะสำหรับการฉ้อโกงนะครับมันมีข่าวออกทุกวันนะครับมา หวังว่านะจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับหากผิดพลาดประการใดต้องขอโทษขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ ไม่มีเจตนานะครับที่จะทำให้ผู้หนึ่งผู้ใดได้รับความเสียหายนะครับนะ ฝากกดติดตามนะครับกด ซับสไครบ์ ไลค์แชร์ให้กับช่องผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับผม